ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้ทองจันทร์กับสิพาตากแดดเนาะครับเนาะ สิพามาปลูกหอมสิงไข่เนาะครับ อยู่โรงเรียน ทองจันทร์ได้เอา หอมสิงไข่มาแต่เฮือน มื้อเช้านี้ เพราะว่าดินวางนี่มัน ดินเพิ่นเอามาคูนใหม่มันคือสิงามนะครับ ก็เลยอยากลองมาปลูกลองเบิ่ง ให้พี่ละมดเพิ่น ขุดคลองให้อยู่ครับผม อันนี้บอกว่าไปอีกก็ได้เฮ้ย มันสิแคบโพดปัญหารถแล่นเข้ามา บ่ ได้อยืนบ่
ตอนรู้เพิ่นสิอยู่บ่
บ่
บ่ครับเสียงกัน ปล่อยบ่ถาม
ขุดไปให้สุดรถ ขุดไปให้สุดเลยฮะว่าเดี๋ยวมื้ออื่นจะเอามาใหม่คันมันบ่พอ
คุณยาวเลยบ่
พุ่นพุ่นขุดไปสุดพุ่นเลย เออขุดยาวไปเลย เดี๋ยวเราสิมาเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงครับอยู่โรงเรียน คืออยู่โรงเรียนนี่มัน อันนั้นหลาย ฝุ่นหลาย น้ำหลายครับน้ำบ่อึด เวลาหดมันก็ง่ายเพราะว่าเพิ่นต่อก๊อกไว้ซุหม่องนะครับ ผมหดก็ได้ ผู้ใดหดก็ได้เพราะว่าผมขี่รถไปก็เสียบสายเข้าก็ เปิดก๊อกก็คือหด ก็ได้เลยครับผม ย่องๆให้มันเป็นฝุ่นเลยเด้อ เวลาปลูกเราเสียบเขาเลย ย่องในคลองนะ ให้มันเป็นให้มันโลมๆเลิกๆเติมนะ เออ เฮ็ดแนวนั้นละปัญหาฝนตกมันจังหงนะ มันจังสิบ่เหี่ยว หาหาบ่ทันได้หด นี่ก็คือตะไคร้ครับผม ที่ผมเตรียมมาแต่เฮือนมื้อเช้านี่ขุดยาวมาเลยขุดสอดกันมาหากันเลยเออ ให้เพิ่นขุดให้เนาะครับเนาะ เฮาเฮาสิปลูกเฮาสิบ่ใส่หลายนะครับ ใส่ต้นเดียว ต้นเดียวต้นเดียวเรียงกันเลย แล้วเพิ่นก็สิได้แตกแหนงแตกกอออกงามครับผมคันใส่ต้นเดียวคันใส่หลายเพิ่นก็ สิยากงาม มาเบิ่งคนพิการปลูกหอมตะไคร้เด้อครับเด้อ <laughs> ที่นั่งเทิงรถโยกเลยนะครับปลูกหอมทิ้งไข่ให้ เพื่อนๆ YouTube ทุกคนได้เบิ่งเนาะครับเนาะ <laughs> ตอนนี้ยังให้ พี่ละมดเพิ่นขุดคลองให้อยู่ เพื่อนๆเอ้ย เบิ่งที่ละพุ่น พุ่น ขี้ไก่ครับขี้ไก่ออกมาจากเล้าไก่เอามาตากเอามาพึ่งแดดไว้ให้มันแห้ง แห้งแล้วเราก็ห่ายใส่สอบเนาะครับเนาะ ห่ายใส่สอบไว้ แล้วก็ใส่ มีผู้ซื้อก็ขายครับผม เอาเลยนะ พอละ มาจับเอากล่องไว้
ผมจะสั้น
โอ้ก็จะเอามือข้างนั้นที่ล่ะสั่นนี่ก็บ่เป็นหยังดอก มันได้จักนาทีแล้วกำลังได้สี่นาที จำนี้เลย ก็ว่ากันเอาบอกว่า จังสี่ตัวก็นี่ดิ
เออ
มองสต็อปมันนี่ อ่ะ
ไทยผมเนาะ
เออตัวก็ไปถ่ายแต่พุ่นไปเลยมา ไป ไปเลย โอ้ยใส่หมวกนะฮ้อนแดด เห็นชัดอยู่บ่
อืมชัดอยู่
ใส่หมวกก่อนเพื่อนๆใส่หมวกก่อนฮ้อนแดด วันนี้ สิให้เบิ่งคนพิการปลูกหอมสิงไข่ครับ วิธีปลูกหอมสิงไข่นั่งทั้งรถเทนแนวไหนแต่เบิ่งเด้อเพื่อนๆเด้อ โอ้คือสูงถึงต่ำแต่ว่าทาง ต่ำเลย เอามาใกล้ๆที่ไหน ไม่ไกลไม่ไกล นี่ครับวิธีปลูก หอมตะไคร้เนาะครับเนาะเพิ่นให้ใส่กอเดียว เนี่ยมึงนี่เด้อ ใส่กอเดียวกอเดียว มันจังสิแตกแหนงดี ครับผม ใส่กอเดียวสิ แล้วก็นอนลงเนาะครับ แล้วก็เอาดินถม ดินถมไว้เนาะครับเนาะ คลองที่ขุดไว้ บ่พอมื้ออื่นผมจังสิเอามาใหม่ครับผม บ่พอจังสิเอามาใหม่ ไปกอเดียวไปเรื่อยๆครับ ปลูกกองไว้ หลายๆปลูกไว้หลายๆครับ ปลูกไว้อยู่โรงเรียนนี่ละไปจะกินเจ้าของกินเบิดโรงเรียนนี่ละถ้ามันได้กินถ้ามันเป็นเนาะครับเนาะ ว่าก็บ่ยากดอกแล้วว่าหอมสิงไข่ ปลูกบ่ยากดอก ปลูกไม่ยากปลูกไม่ยาก ปลูกไม่ยากเลย
อืม ถึกติด
บ่ต้องให้เห็นเอาไปได้ก็ได้ดอก
มันหอมบ่
เห็นแต่หอมก็ได้ ไม่ยากเลย เห็นแต่หอมมันละ โอเคเลย เอาเสียมมานำเนาะ
อืม
ยังนะพี่ เห็นอยู่ปะ เห็นบ่ ครับพอกระทบไปให้มันแน่นๆนะครับ นี่เททิมไป
อืมเดี๋ยวไปเนี่ยเจอแล้วนี่ จักนาที
เออสไลด์ก็ได้ บ่ผิด
อืม บ่เห็นเวลาดอก
เออสร้างมัน
แจ้งแฮง
เห็นแต่ มึงเขาเด้อ ตัว ถ้าหัวสีซักเนี่ยบ่เป็นตาให้เพื่อนๆเบิ่งดอก <laughs> เพราะว่านางทั้งรถก้มลงนะเพื่อนๆก็สิบ่อยากให้เห็น ก้มลงโอ้ มันที่ไข่ใส่ ใส่ขี้ดิน
เห็นเวลาคือบ่เห็นเนี่ยเนาะ
เออใช่ปะ ว่าแต่กล่องบ่หยุดก็พอ อ้าวแล้วระวังนี่เฮี้ยงมาหาเฮาเลยป่ะ มา
ท่านได้ยุ่งให้นี่บ่ ท่านได้ยุ่ง
เดี๋ยวผมยังฟังมัน อ่ะเอาลงพี่ป่ะเฮี้ยงลง นี่ คือจะเป็นอันสุดท้ายครับผม ให้มันเป็น มันเป็นให้มันงามนี่จะเอามาใหม่ ปลูกง่ายๆ มันเป็นไข่ผู้ใดบ่เคยปลูก ปลูกลองเบิ่ง ปลูกลองดูผู้ใดบ่เคยปลูกเคยปลูกเนาะครับเนาะ บ่ผิดบ่ถือละปลูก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 ไป เสริม อ่า หายางหันมา กองไม้เฮาบ่ะ เออแยกมา
จังหวัดที่
สิบห้าละ
โอ้ด้วย อ่ะ
นี่เลยครับ
นำปลาสูนไป
วิธีปลูก หอมสิงไคเนาะครับเนาะ ก็แล้วเสร็จสมบูรณ์ครับผม พูดครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหม่องคุณครูเพิ่นปลูกไว้เนาะ ที่เราหมดเพิ่นกวดดินลงไหม พูนตัวสุดท้ายพุ่น ที่โตเตะขึ้น เอานอนลงเลย เออ ให้ปลูกนอนนอน มันจึงแตกแหนงแตกกอดี นี่ครับ ผมก็สิได้เวลาเลิกงานแล้วเนาะครับเนาะ หลังจากปลูกหอมสิไข่แล้ว ก็สิพาไปเบิ่งหม่องคุณครูเพิ่นปลูกเนาะครับหม่องเพิ่นพานักเรียนปลูก เพิ่นปลูกไว้ถ้ากิน เจ้าของหรือพานักเรียนเฮ็ดงานนะครับผม คือ เบิดเวลา เวลาเรียนเพิ่นเบิด มันว่าง นักเรียนว่างเพิ่นก็เลย ให้นักเรียนมาปลูกเนาะครับเนาะ เพิ่นให้นักเรียนมาปลูกไว้อุ้ย มันติดเต้นเลยนะครับเด้อ เพราะว่า ขากล่องปลดออก ใส่มือจับเอา <laughs> ผมก็เลย ครับผม เขาเว้นบ่ ครับผม เดี๋ยวใครออกไปส่งครับ เงื่อนไอ้อึ้ง แดดพี่น้องแดด แดดอีหลีแดดอีหลี นี่นะครับ ตัวคุณครูเพิ่นพานักเรียนปลูกเนาะครับเนาะ ก็สิมีผักบุ้ง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดหกเจ็ดกระ นานครับผม ผมเข้าไปบ่ได้ เป็นผักอินทรีย์ปลอดสารนะครับเพื่อนๆ ครับผม นี่แหละครับ งานของน้องจันอยู่โรงเรียนเนาะ ก็ไปส่งไข่ ให้อาหารไก่ เก็บไข่นะครับ หลังจากนอกนั้นก็ ปลูกผักปลูกหอมกินอยู่หลัง เล้าไก่พุ่นละครับผม วันนี้ผมก็จะได้ออกเมื่อแล้ว นะครับ ถึงเวลา ผมก็สิออกเมื่อ ถึงเวลาเลิกงาน ฮ้อน <laughs> นี่ก็คือด้านหน้า เดินสนามกีฬานะครับสนามฟุตบอล หลังจากปิดเทอมแล้ว เงียบ สงบครับ เด็กบ่มีเด็กน้อยบ่มีเด็กนักเรียน ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะ หลังจากพาปลูกหอมสิงไค พามาเบิ่งหอมสิงไคที่คุณครูปลูก ครับพามาเบิ่ง สนามกีฬาเนาะครับเนาะสนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านเตย กว้างใหญ่ สุดท้ายนี้ก็ให้พระเจ้าอวยพร ทุกๆช่อง ทุกๆคนที่ เข้ามาเบิ่งมาชมทองจันทร์เนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับผม